กับสบายดีพ่อพี่น้องนะบอบสุขสุกคนมีนพามาอันนั้นนะพาาอะไรเอาขวดเมื่อขาขอดเขาขอขอขอแรงบร่ได้เมือม่อบ่ได้เมื่ออันนั้นบ่ได้เมื่อขอเมื่อแรงล่ายหมื่นขวดเพราะว่าคอยเองกะข้าไปเหียนไปเหยียนอยู่อีกอีกเมืองหนึ่งคือไปเหยียนอยู่เมืองสลาวัน ตัวบ้านเกิดนี่อยู่มังคงดิดนไม่ยินภา่ายว่ะบร่ได้เมื่อร้ายหนึ่มเลยเก็บข่าวทิะเลือยมาทิศนี้พาก,กก็เลยกลับมาบ้านยันผู้เพลินไปเขาหน้าเขานะพราช่วงนี้หน้าแซ่เขาเห็นหน้าแส่งลายแรงแรง,แรง คล้ายๆกับคล้ายๆกับอีตน้นเขาเลี้ยงมาแต่หน่อยเดอกระพอตัวน,นี้ตัวน้จะมือกเกิดมานี่เปล่ามานี่ก่อนไปไหมมันจะา จือทางเมื่ออยู่บนดีบนดีลงคลิปเฮ้งสิเนาะขอบคอุคคลหนึ่งมากเลยบุคอยมีเวลนะ์ในซ่องมากอะโทรศัพท์มันก,กับบุคอยดีปรนใดนถ้าได้โทรศัพท์เออถ้าได้โทรศัพท์ใหม่ก่อนสินลงคลิปอันนนั้เหรียนมื่นต่อมื่นเลยแรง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  ควยเขาควยเขามาอยู่นนำตัวหนึ่งแต่ก่อนมันก็เป็นควอยเองเนี่ยแหละแต่ว่าเปลี่ยนกันเถอะนะเปลี่ยนกับควยเถกแรงแรงแรงไปครับครับตัวนี้ก็มาหอดถวยอะไรไม่ลงกินหนักกินหนักกินหญ่แลวนี้ แรงเด้อแรงเด้อฮะฮะฮะไปใายฮันักไมักินยาก็นักเขาหนึ่งเ้วไปทาเอาอีกลังจากมันขึ้นแล้วมันขึ้นหอดถึงหอวถึงไั้ตันนี้ก็ได้ขึ้นวิจากหุ้ยแล้วแหนก็ไปไปสองฟูงเลย แรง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 มันก็นยังอีกบใกล้หรอกนี่อยู่ประมาณน,นี่เด็เกขึ้นลังนั่นแหละ่ะล่างขึ้นลงังนั่นกันเลนไปไปไปอันสุดท้ายให้เบิ่งอีกบางหนึ่งหลังจากก็หดแรงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาหอดแรงแล้วไม่เตอะสิบหกหกเอาเสือกมาหนนะ่ะเอาเสือกในแรงผูกใส่เขามนขนนนันขั้นผูนี่ก็โอ้ยกระปใบอะไรกังขื้นกระปนี่เวนอาแกงเวนอาใหญ่ตัวน,นี้น้ำผ้าน้ำผ้าหมูไป เนี่เสือเข้าสิเห็ดเป็นแบบนี้เห็ดเปนบบน็ปนลากอีสิวมน่อหนาแก้งมะเอาวมื่อหนาแก้งต้งผูกก้อนมูห้ามอยู่ว่าพี่น้นงงนอ,องซ้ำนี่คอมเมนต์มาให้บึง่งเด้อ คอมเมนต์กันแน่เป็นจะไ้มางามบอลหรือขี้ไรซ้ำหนีน่งม,มามามาตัวนี้พ่อหน้าแกงสิสองอนี่นี่กล้วยตู่ตัวนี้แห้งคากเหมือข้าะเงาะนี่ฝายปย้ายในาด หัวเพียงแอวไม่ยังโดดจกซ้ำได้นี่ตัวนี้ค่อยๆ้นี่แล้วว่าซ้าเมื่อขี่ขี่เที่ยวขึงเหยน่นได้หยุกน้ำมันแพงเจ้า ขาสานกาขอจบคลิปเพียงสำนึกกันได้พี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปหลังจากที่ได้โทรศัพท์ดีกว่านี้ได้ล่ะบ๊ายบาย